ได้เหรอ
ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเฟซบุ๊กชาว Socialcam ทุกท่าน วันนี้มาร้านนี้อีกแล้ว ร้านอะไรก็ไม่รู้จำไม่เคยได้เลยแต่มากินบ่อยๆ จะบอกให้ฟังว่าแมงดาเด็ดมาก สด
ไข่เยอะมากจริงๆวันนี้แบบเป๊ะมากแล้วที่ต้องเสียบหมดเนียน
น้ำพริกกุ้งเสียบหมด กระเทยกินข้าวกันเรียบร้อยมากสังเกตดู โดยเฉพาะชามเอ๋ใสดูได้
นี่ ฉันอยากรู้ว่าใครอ่ะเป็นคนฆ่าแมงดาคนแรก แล้วก็รู้ได้ไงว่าไข่เอามากิน แล้วรู้ได้ไงว่าคือเส้นเมาเขาจะเอาเส้นเมาออก ถ้าเกิดว่าไม่เอาเส้นเมาออกกินแล้วก็จะเมานะจ๊ะ
ไม่ค่ะมีวิจารณญาณของเขาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยนี่ดีกว่า เรื่องวันนี้เป็นวันเกิดของน้องนางดลริยา หรือว่าน้องโยโกะนะคะ เป็น FC ที่น่ารักของเราคนหนึ่งยังไงพี่เอใสขออวยพรให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดสมดังปรารถนา
เงินทองไหลมาเทมาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยสวยเก๋ผู้ชายรักผู้ชายหลง
นะ ค่ะ แต่แล้วอันนั้นห้องมวยเขาแล้วกันเนาะ
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
อายุวันโนนะคะ
คิดผัวได้ผัว
อายุวันโนสุขังพลังนะคะ น้องโยโกะแล้ววันที่ 7 ว่าจะมาดูโชว์ยังไงโทรมาบอกพี่ล่วงหน้านะ เราจะ take care ต้อนรับ เป็น FC ที่น่ารักมาก กิจการรุ่งเรืองนะจ๊ะ แล้วก็
ร่ำรวยร่ำรวย
FC คนไหนก็อย่าน้อยนะถ้าไม่ได้ Happy Birthday ในหน้าจอบางทีเราไม่รู้จริงๆ มาบอกเราสักนิดก็ได้เราอาจจะ Happy Birthday ได้ เพราะบางทีมันก็ลืมๆเนาะ จริงอ่ะเดี๋ยวนี้มีเรื่องจะพูดให้ฟังนิดนึงนะ เอ๋ลูกตะเกียฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะหัวเราะกระเทยเดินผ่านไปพูดให้ฟังมันเป็นกระเทยประมาณจับฉลากได้อะ แล้วนางใส่ชุดแสกก็ใส่หัวมา นี่จะพูด
อ่ะนี่สังเกตหน้าพี่เขาพี่เขายังหัวเราะเลย
ฉัน จะพูดให้ฟังบางทีกระเทยอย่าไปถือสาผู้ชายผู้หญิงทั่วไปเขาเลยเพราะตะเกียคนที่หัวเราะคนแรกคือเอ๋ใส เพราะมันน่าหัวเราะมากคือกระเทยอยากจะให้แบบว่าปรับปรุงในการแต่งตัว
ไม่ใช่ตอนแรกไอ้มืดๆเดินมาตรงทางที่เขากำลังจะสร้างอะดูคิดดูสภาพ อ่ะ
มาแล้วเพราะว่า
แล้วก็ตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มมาเหมือนตัวกินไก่อ่ะกูจะไม่ให้กูหัวเราะได้ยังไงเหมือนตัวกินไก่อ่ะ
อ่ะ แล้วว่ากันไม่ได้ขนาดกระเทยเรายังหัวเราะกันเองแล้วให้คนธรรมดาผู้ชายผู้หญิงจะไปหัวเราะได้ยังไงอ่ะแต่งตัวชุดแสกดำหัวมีหัวด้วยอ่ะแล้วเดินตามท้องถนนปีละฝุ่นอ่ะ
ต่อวิกผมยาวด้วยนะ
ต่อวิกผมยาวอ่ะ
นี่แล้วถุงน่องสภาพบอกไม่เคยซักถุงน่องบอกว่าพื้นดำๆที่ใส่พื้นดำๆฉันแล้วปิ้นพื้นออกมาขึ้นมาข้างบนน่ะ
ดูเป็นกระเทยอะไรอ่ะคือจริงๆแล้วอยากให้กระเทยแต่งตัวดีๆนิดนึงคือแต่งตัวแบบว่าให้มันดูสะอาดสะอ้านไม่ใช่ว่า
ใช่เพราะว่าคนเราเนี่ยจะมักจะมอง first picture นะ
ที่เปลือกที่เปลือก
คนเรามักจะมองครั้งแรกที่มองอ่ะภาพลักษณ์เป็นยังไง
ถูก
พูดถูกมาก
แต่งตัวคือให้ปรึกษาคนข้างบ้านบ้างเวลาออกมาจากบ้านนะ
ไม่ใช่เหมือนตัวกินไก่ออกมา
ไม่อันนี้เราไม่ได้ว่ารังเกียจกระเทยหรือดูถูกกระเทยแต่ว่า
ใช่เพราะว่าสังคมเขามองเราเป็นตัวตลกอยู่แล้วถ้าคุณสวยคุณก็รอดตัวไปแต่ถ้าคุณไม่สวยอะ
ใช่ บางทีกระเทยเป็นเพศที่เข้าข้างตัวเองแต่อย่าเข้าข้างตัวเองมากเกินไปคือ มองกระจกกันแล้วก็บอกข้างๆแถวข้างว่าพี่วันนี้ต้องแต่งตัวยังไงบ้างบอกหนูตรงๆนะอย่าโกหกอีดอกแต่งตัวออกมายังไงแบบนั้นน่ะอายเสียสถาบันเป็นกระเทยจับฉลากได้เปล่าเนี่ยโอ้โห
ก็เดินมาผู้ชายยังไม่ข่มขืนเลยผู้ชายยังหัวเราะอีนี่
ไม่คือแต่งตัวให้แบบว่าแบบยังไงอะให้มันดีนิดนึงเรียบร้อยก็ต้องเรียบร้อยหรอกให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึง
อ่า
รู้ว่าร่างกายหุ่นเหินเราหน้าตามันเป็นแบบไหนก็แต่งแบบนั้นให้ดีหน่อย
บางทีหุ่นไม่อำนวยก็แต่งตัวให้ดูสุภาพให้มันดูดีนิดนึง
ใช่อย่าแต่งตัวฝืนธรรมชาติ
<laughs> แต่ไม่กินเหมือนตัวกินไก่มา
นี่คนในร้านนะอยู่กัน10กว่าคนคนที่หัวเราะคนแรกคือเอ๋ใสนะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายผู้หญิงก็เลยจะฝากไว้ว่าบางทีอย่าไปโกรธเขาเลยบางทีกระเทยบางคนก็น่าหัวเราะจริงๆแต่คนที่ไม่น่าหัวเราะด่าไปเลยค่ะถ้าเราคิดว่าแต่งตัวดีแล้วมีอะไรแปลกแหวกแนวเป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไปก็
ใช่
ด่าไปเลย
อ่ะที่เล่าให้ฟังที่สนามบินกันเร็วยังไง
อะไร
เคยเล่าแล้วนะ
สนามบินตอนกลับจากอเมริกาเล่าหรือยัง
อ๋อผู้ชายอเมริกาก็ต้อนรับขับสู้ฉันจะไปทุกที่
เล่ากรุบกริบแต่เล่าได้อีก
เสร็จปุ๊บต้อนรับ take care สุภาพบุรุษมากมาย พอฉันบินกลับมาภูเก็ตยังไม่ทันจะออกจากสนามบินเลยไอ้คนขับแท็กซี่เธอยืนฉี่หรือเปล่า อีก๊อฟเจี๊ยบหันไปควับฉี่ใส่ปากพี่นั่นแหละ กูก็ไม่ยอมผสมทบหันไป ก็มีหีพี่เลียนั่นแหละค่ะวงแตกทั้งสนามบินเลยค่ะโอ้โหผู้ชายบางคนมันก็ปากหีเนาะ
อืม
มันก็ไม่ไหวนะไม่บางทีผู้ชายเขาก็ บางทีเราก็ทำตัวดีอะไรดีแล้วแต่บางทีแบบว่า คนที่เขา มองหรือว่าตีค่ากระเทยต่ำมันก็มีนะบางทีเราก็รู้สึกเสียใจในตรงนั้นนะ
ไม่บางทีเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นบางทีมันเป็นอีโก้ของผู้ชายไงผู้ชายส่วนมากจะมองเวลาอยู่กลุ่มเยอะยิ่งอยู่กลุ่มเยอะปุ๊บอีโก้จะเกิดมากขึ้น
แล้วมาแซวแรงๆเราก็ไม่พอใจนะ
อ่ะ บางทีเขาก็ คือเขาไม่ได้คิดอะไรบางคนนะคะบางคนก็คิดว่าอยากจะแซวแต่รู้แซวผิดไปหน่อยอยากจะแสดงความว่าเหมือน นิสัยผู้ชายบางคนนะนี่ไม่ได้ว่ารวมเอาแค่บางคนจะนิสัยเหมือนแบบ อ่ะสังเกตหมาตัวเมียมันจะเยี่ยวเป็นที่เป็นทางแต่หมาตัวผู้เนี่ยมันชอบแบ่งอาณาเขตบริเวณเยี่ยวไปทั่วให้รู้ว่าอาณาเขตของใครเอาไหนมัน
ใช่ แล้วก็พอถึงรถ ผู้ชายคนนึงเหย็ดแหมตัวไร่นอง กูก็เลยหันไปเลยค่ะ ตัวเหี้ยผู้ชายก็หันมาเหี้ยพ่อมึงอีสัตว์อีเจี๊ยบขัดใจสตาร์ทรถเร็วๆๆรีบบึ่งออกเลย
มีผู้ชายไปปืนยิงโอ้ยวันนี้รถติดมากมาทำงานโอ้โหกว่าจะทำงานได้มาถึงงาน5:45
เหตุเกิดจากรถ22ล้อกำลังจะขึ้นเขาป่าตองเขาต้อง แล้วขึ้นไม่ไหวเขาต้องเคลียร์รถอยู่ข้างล่างก่อน ช่วยกันพยุงรถ22ล้อขึ้นเขาจนลงใช้เวลาเกือบ2ชั่วโมงค่ะวันนี้ก็จะถึงที่ทำงานมาทำงานเกือบสายเหมือนกันแต่พวกที่เหลือคือสาย
กี่โมงแล้ว กี่นาทีแล้วเจี๊ยบ โอ้เอ้ยยังไงฝากร้านนี้หน่อยนะคะร้านนี้เขาอาหารอร่อยแล้วก็ไม่แพงมากจนเกินไปอยู่ข้างโรงพยาบาลป่าตองค่ะ
บรรยากาศสบายๆลมโกรกรสชาติอาหารด
อ่า ขีอพูดให้ฟังเลยว่าพี่เป็นคนที่เลือกกินอาหารมากอะไรบอกอร่อยก็คืออร่อยอย่างเช่นยำแมงดาเนี่ยพูดตรงว่าพี่ให้10 คะแนนเต็ม
ต้ม
ต้มนี่ก็คือให้ 8
อันนี้คือผักเหมียงต้มกะทิ
กะทิกุ้งสด
คนที่อยู่ทางเหนือคงจะไม่ได้กินนะนี่อันนี้พูดตรงๆนะอยู่ทางเหนือไม่เคยได้กินนะมากินทางใต้อร่อยมากต้องกินคู่กับน้ำพริกกุ้งเสียบ
อ่า ใช่ นี่ น้ำพริกกุ้งเสียบเขาบอกว่าถ้าในน้ำพริกนะพี่ให้7แต่ว่า ผักเนี่ยให้คะแนนเต็ม10ในการจัดวางเรียง
แล้วผักสดสะอาดมากถูกใจ
จริงเพราะว่าน้ำพริกพูดตรงๆวายโยตำอร่อยกว่าแต่ว่าร้านนี้ก็ตำอร่อย
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริงซื้อขอกุ้งสดเสียบไปเพิ่มมาตำ
อ่ะถามหน่อยปลาตะเพียนธรรมดาก้างจะเยอะแต่ทำไมคนก็ยังนิยมกินปลาตะเพียนอยู่เพราะอะไร
เพราะมันถูกแหละ
ในฐานะที่เราเป็นแม่ครัว
มันถูกมันถูก แต่บางคนก็ไม่กินปลาน้ำจืดเลยนะเพราะมันคาว แต่พูดให้ฟังว่า
ใช่หนูไม่ค่อยกินปลาน้ำจืดหนูขาว
ปลาทะเลที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีหลายแบบปลาน้ำจืดปลาตะเพียนมันเป็นก้างเยอะมากส่วนมากเอาไปทอดอ่ะเขาไม่นิยมทอดนะปลาตะเพียนมันจะเป็นพวกนึ่ง พวกต้มอะไรมากกว่า แล้วก็ทำเป็นแดดเดียวมากกว่าพวกทอดนี่จะเป็นปลานิลถูกไหม
อ่า
ใช่
ถ้าน้ำจะเป็นปลานิลปลาทับทิม
ปลานิ ลอร่อย
ปลาทับทิมทอดกระเทียมได้นึ่งมะนาวได้
แล้วปลาตีนน่ะ
ปลาตีนก็คือไว้หน้ามันหน้ากระเทย
ให้ใครถีบ
ให้ถีบให้ผัวเอ๋สายถีบ
วันนี้ผัวมาขอตังค์ยัง
เคยจะปลา ผัวกลับแล้ว อู้แต่เวลาผัวกระทืบคอถูกใจมากตรงเนี้ย
ถูกใจ
อุ้ยอร่อยจริงๆทำไมตีนผัวมันอร่อยอย่างนี้
ATM เปิดเอ๋สายบอก ATM เปิดเวลาผัวตีนยอกหน้า
รูหีโอบเพื่อละเอียดเป็นการขอโทษปุ๊บตื่นมาพาผัวไปกินฟูจิพอ
<laughs>
pocket money อีก3,000ซื้อกางเกงให้ผู้ชายซื้อรองเท้าผู้ชายไม่รู้นะฉันโรคจิตหรือเปล่าฉันชอบซองผู้ชายฉันชอบ
จริงเหรอ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้นานไปนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอเคค่ะ